จะมาฝากคุณลูกค้าอ่ะ PMK แล้วเดี๋ยววันนี้ไปช้อปปิ้งเพื่อตัวเองอีกเพิ่มนะคะ เป็นอะไรคะที่จะช้อปปิ้งเพิ่ม
เป็นของใช้ส่วนตัว
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันตอนเย็นเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะไลฟ์กันแค่นี้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> แล้วมาเจอกันใหม่ในรอบวันไหนอีกเนาะ ตอนที่ PMK พร้อมนะคะ ช่วงนี้ก็เรียนหนักสอบหนักนะคะ สอบหนักไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณที่รับชม ฝากอะไรคุณลูกค้าคะ ขอบคุณของขวัญ ขอบคุณทุกคนที่มา birthday ใช่ไหมลูก
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรขอบคุณสำหรับคำอวยพรโอ้ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำอวยพรของทุกคนนะคะ ได้รับรู้กันหมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝากอะไรคะ ฝากกิจการของเราหน่อยลูก
ฝากเพจ Tunny Shop ด้วยนะคะ แบรนด์แท้แล้วก็คุณภาพดีค่ะ
ส่งจาก USA to Thai Thai to your home นะลูกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งข่าวหน่อยนะคะว่าอาจจะช้าหน่อย ขอบคุณค่ะพี่ MK เดี๋ยวพี่ MK ลงไปดูคุณย่านะลูกเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะแจ้งข่าว รอบที่ส่งไปเมื่อวันที่ 8 นะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่สั่งไว้แล้วก็ส่งไปนะคะ ขออภัยที่ไม่ได้แจ้งก่อน ก็คือว่าพอส่งไปถึงปุ๊บมันก็ติดสงกรานต์นะคะ หยุดไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้สินค้าถึงไทยแล้วนะคะ รอกระจายสินค้าไปตามบ้านคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ คงเริ่มงานกันวันที่ 18-19 เนาะจ้ะ แล้วก็จะได้กระจายสินค้าไปส่งคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สินค้าถึงไทยแล้วถึงมือท่านแน่นอน ขออภัยในความล่าช้า แต่ก็เป็นเพราะว่าหลายท่านนะคะ ไปต้องหยุดเนาะ ต้องปิดเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงฉลองปีใหม่ไทยกันนะคะ สนุกให้เต็มที่ค่ะ มีความสุขกันแล้วนะคะ ก็รอรับสินค้าที่ส่งไปนะคะ กระเป๋านาฬิกากระเป๋าคล้องมือครีมนะคะ เครื่องสำอางนะคะ พร้อมส่งไปแล้วในรอบวันที่ 8 นะคะ ถึงไทยแล้วค่ะ เพื่อนคุณลูกค้าทั้งหลายนะคะ ได้รับแน่นอนคงไม่เกินวันที่ 25 ถึงบ้านถึงมือท่านแน่นอนค่ะ ส่วนรอบต่อไปเนี่ยนะคะ เราก็เลยมาเปิดกระเป๋าให้ท่านลูกค้าชมนะคะ ท่านใดที่ทักมาในเพจซื้อสินค้าในเพจไลค์แชร์นะคะ จากเพจ Tunny Shop แบรนด์เนมแท้ ขายส่งแบรนด์เนมแท้ทุกอย่างทุกแบรนด์เลยนะคะ USA to Thai Thai to your home นะคะ เราก็จะมีของขวัญของรางวัลมากมายให้คุณลูกค้าเลยค่ะ ลดแลกแจกแถมจัดโปรโมชั่นค่ะ ยินดีบริการนะคะ มาค่ะ Tory Burch นะคะ นะเราขายเห็นขายถูกๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เราก็ได้โปรโมชั่นได้เครดิตมา เราก็เอามาจัดให้คุณลูกค้าต่อค่ะ ไม่ใช่ของปลอมของก๊อปแต่อย่างใดนะคะช็อปจากอเมริกา แท้จริงแน่นอนเลยค่ะ Tunny Shop ค่ะ นี่เห็นไหมคะ Birthday Gift เป็นของขวัญให้ตัวเองของฝากให้ตัวเองหรือของขวัญให้คุณที่คุณรัก ก็โอเคดีงามใช่ไหมคะ ร้านยังจัดไม่สวย มาเอาน้องไปจัดช่วยกันนะคะ <laughs> จัดยังไม่เป็นระเบียบมาเอาน้องไปจัดช่วยกันนะคะ คุณผู้ชม คุณลูกค้า <laughs> Thank you for watching ค่ะ Bye <laughs> พี่ MK ไปหาคุณย่าหน่อยลูก <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวมาช้อปปิ้งกันต่อนะคะ โอ้ระหว่างเพื่อนๆได้เข้ามาดูแล้วเนาะเราก็อ่ะให้ดูกระเป๋าที่เราลงไว้ในเพจนะคะ ดูรูปต่อขอติดต่อดูรูปต่อได้นะคะ 12,900 นะคะ อันนี้พร้อมสับสายสะพายใหญ่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จ้ะใบใหญ่เบิ้มเลยนะคะ น่าจะ 12 นิ้วไหมอันนี้นะคะ 12,900 มีสายสะพายใหญ่ข้างในนะคะ แล้วอันนี้นะคะใบออกงานเรียบหรูนะคะ หนังแกะหนังนุ่มคุณภาพนะคะ 12,500 บาทค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องหลายๆใบนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปนะจ๊ะ นี่โค้ชนะคะลายรถม้า signature นะคะ ก็มีนะคะ 4,900 บาท ยังอยู่นะจ๊ะ ยังอยู่ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ เพื่อนๆทาง YouTube ก็ทักมาได้ที่ Tunny Shop นะคะ <laughs> Bye from now จ้า